ถึงแล้วฮะบอย
ครับ
พี่พามาในที่ที่เรียกว่า มีความเป็นไม่รู้ว่าอยากจะนำเสนอที่เนี่ย
อ่าฮะ
คือชอบส่วนตัวก็เลยพามา
เออคือตรงนี้มันคือยังไงพี่มันคือแบบเกี่ยวกับ
ก่อนที่เราจะคุยกันเองแนะนำผู้บริหารของที่นี่ก่อนดีกว่านะครับ
อ่า
พี่กุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่กุ้งครับ พี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าพี่กุ้งเป็นเขาเรียกว่าผู้ดูแลนะของคอมมิวนิสต้า
ค่ะ ใช่
อยู่ในวัดซอยวัดอุโมงค์
อ๋อซอยอุโมงค์ครับผม
เนี่ยอยากถามพี่กุ้งครับคอมมิวนิสต้ามาจากคำว่าอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ่า คอมมิวนิสต้าเนี่ยมาจาก community บวก fashionista
นี่
ค่ะ แต่
community กับ fashionista โอเค
ใช่ค่ะ คือ
สมาร์ทกัน
<chuckles>
นะ
เพราะว่ามัน มันมีคำว่า community เพราะว่า
ครับ
อ่า คอมมิวนิสต้าเนี่ยมันเป็นงาน มันเป็นสินค้าระดมทุนของมูลนิธิอะค่ะ
โอเค โอเค ก็คือคอมอ่าคอมมิวนิสต์คอมมิวนิอ่า
ค่ะ
อะไรนะ
community บวก fashionista
community คือชุมชน
ใช่
กับ fashionista
เพราะว่า มูลนิธิของเราเนี่ยทำงานมันมีหลายประเด็นเนาะ แต่หมายถึงว่าเนื้อหาที่ที่พี่ดูแลเนี่ยเป็นเรื่องป่าชุมชน
ครับ อืม โอเค
ก็เลยว่าสิน สินค้าในนามของคอมมิวนิสต้าเนี่ยมันเป็นงานระดมทุนที่จะ ถ้าเป็นกำไรที่ได้จากตรงนี้ค่ะ มันจะเอาไว้เป็นกองทุนสำหรับเอาไว้มาทำงานเรื่องเกี่ยวกับ
โอเค ป่าชุมชน
เรื่องดูแลเรื่องทรัพยากร
กี่ปีแล้วครับคอมมิวนิสต้าตอนนี้
หกปีค่ะ
หกปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เห็นสินค้ามีมากมายเลยข้างในเนี่ยเป็นชาวบ้านละแวกนี้ทำเลยใช่
ใช่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
เรา เราใช้ คนที่มีทักษะแต่ว่าก็คือยังเป็นกลุ่มชาวบ้านที่มี
โอเค
มี มีฝีมือ
อืมอืม
ใน ในละแวก ช็อปเนี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
มันมีมากพอครับชาวบ้านที่มีฝีมือหรือว่าเราต้องลงไปฝึกกับพวกเขาเอง
ไม่ต้องฝึกค่ะคือจริงๆพื้นฐานของคนเชียงใหม่เนาะเขาจะมี
อ่าฮะ ครับ
มี มีทักษะพวกนี้
อืม
ในการทำพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ติดตัว ใช่ก็คือไม่ว่าจะเป็นงานถัก
ถัก
งานทองานเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ่าอ่า
ไอ้ตรงเนี้ยเรา เราข้ามขั้นตอนเลย แต่ว่า
ก็เลยเป็นสิ่งไม่ยากนะที่จะหา
อ่า แต่ว่าเรา แต่การหาคนก็ ก็ต้องใช้ต้องเฟ้นหน่อยแต่ว่าก็คือมีระยะเวลาในการทำงานมา
ต้องเฟ้นหน่อยนะ เออใช่ใช่ โอเค ที่ เพื่อนบอกมาเองนะว่าสินค้าที่เนี่ยมันมีความเป็น
ครับผม
unique นะ
อือฮึ
ถึงจะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันอ่ะแต่ว่าแต่ละรายละเอียดของแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นงาน
ค่ะ
handmade ไง
ใช่
อ่าฮะ
เนาะด้วย detail มันก็ต้องมีความแตกต่างอยู่แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้ คือเราอาจจะมี pattern ค่ะแต่ในกระบวนการผลิต
อืม
อ่า ช่างเนี่ยจะมี จะมีความสำคัญในการผลิตงานด้วย เพราะว่าสีสันที่เขาจะผสมได้กับผ้าที่เราเลือกคัดสรรไปแล้วเนี่ย
อืม
นั่นก็คือปล่อยให้เขาอิสระ
อ๋อโอเค
มันก็จะ มันก็จะมีความสนุกของ
อ่า ฮะ
คนที่ทำด้วย
สินค้ามีกี่ประเภทครับ เห็นมีหลากหลายมากเลย
ก็มีเสื้อผ้ากระเป๋าของแต่งบ้านหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคหมอนคือของแต่งบ้านนะ
ค่ะ
งานแฟชั่นจริงๆแล้วมันจะซ้ำกันไหมหมายถึงมันจะมีของใหม่มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
คือจุถ้าถ้าจะอยู่ให้รอดเนาะ
ต้องมีพัฒนา
มันควรจะมีสินค้าใหม่ๆ
หลากหลาย
ใหม่ๆแบบเข้ามา
มาปีหมายถึงว่ามันจะต้องพัฒนาไปเพราะว่าเราก็มีลูกค้าประจำที่เหมือนกับว่าถ้ามาร้านเราแล้วทุกครั้งเนี่ยเจอแต่ของเดิมเนี่ย
อืม ครับ ต้องแวะมาเรื่อยๆ ใช่ก็ไม่มาละ
มันก็มันก็ยอดขายมันก็จะ
อืม ถูกถูกถูก
อ่าฮะ
อยู่กับที่เนี่ยค่ะ
อ่า เออก็คือสมมติว่ามาปีนี้แล้วเนี่ยได้ของไปอะมา
มัน
อ่าฮะ
ปีหน้าก็ควรจะเข้ามาดูนะเพราะมันจะมีของใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ต้องมีเข้ามาเรื่อย
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ต้องตามเช็คกันก็ใครที่สนใจนะแนะนำเลยคอมมิวนิสต้าพี่กุ้งถามทีคนที่ไม่เคยมานะอยู่ในซอยวัดอุโมงค์อะรู้แหละแต่ว่า
ๆครับ
ค่ะ
มันจะเฉพาะเจาะจงยังไงดีตรงจุดนี้
เอ่อ
สมมติเข้าทางเข้าทางหลังมอสมมติ
ให้ให้ให้บอกให้ อ่าเข้าซอยวัดอุโมงค์ค่ะพอถึงถึงหน้าวัด
อ่ามาเรื่อยๆปั๊บ อืม
ถึงหน้าวัดอุโมงค์เลี้ยวซ้าย
โอเค
ลง
ลงเนิน
ลงเนินมาเจอสามแยกเลี้ยวขวา
อืม อ่า
แล้วก็ไม่เกินห้าร้อยเมตรจะอยู่ขวามือ
ดูด้านขวาไว้มีป้ายบอกคอมมิวนิสต์แต่ว่า
ใช่ ใช่ ป้ายเล็กค่ะ
อยากจะโทรมาถามพี่กุ้งดีกว่าเอาง่ายๆเลย
ค่ะ ค่ะควรโทรมา
เบอร์ เออ
<laughs> โทรมาถามทาง
เบอร์อะไรครับพี่กุ้ง
ครับผม
อ่าศูนย์แปดสี่ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดแปดสี่สี่ค่ะ
โอเคนะแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะคอมมิวนิสต้านะครับในในในเขาเรียกว่าในละแวกเดียวกันก็จะมีร้านกาแฟด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะ ในบริเวณเนาะมันเป็นบ้านนะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
คือเป็นในบริเวณบ้านก็
อืม
นอกจากคอมมิวนิสต้าแล้วยังจะมีร้านกาแฟขนม
ครับ กาแฟ กาแฟชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อ Paper Spoon
Paper Spoon นะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีร้านกระจุกกระจิกของเป็นเป็นงานถักแล้วกันเนาะ
อ่างานถัก
อ่าจินตนา
ชื่อจินตนาโอเค
แล้วก็จะมีร้านเสื้อผ้าเด็ก
เสื้อผ้าเด็กครับ
ชื่อแฮนด์ลูมค่ะ
แฮนด์ลูม
แอนรู
ค่ะ
เรียกว่ามาที่นี่อ่ะได้ดูสินค้าหลากหลายนะ
ครับ
โอเคก็ฝากไว้แล้วกันว่าที่นี่น่าสนใจจริงๆเพราะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยก็ก็ถือว่าทำเพื่อส่งต่อให้สังคมนะจริงๆแล้วเป็นเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมงั้นอยากจะให้ฝากเข้ามาดูของกันเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณพี่กุ้งนะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณกุ้งมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปลุยดูข้างในดีกว่านะโอเคครับกุ้งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เข้าไปชมดีอ่ะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ผม
สะดุดสะดุดเลยนี่เลย
ค่ะ
อะไรครับ
<laughs> ควาย
นี่เลย
วัวครับ
ควาย
ควายครับ
อ่า